สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมีท่าออกกำลังกายนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อไหล่ติดนะคะว่าสามารถแก้เองได้ที่บ้านยังไงไปดูกันเลยค่ะท่าที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการยกแขนนะคะ เอามือแตะฝาผนังนะคะศอกตรงนะคะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะค่อยๆไต่ฝาผนังขึ้นนะคะทำช้าๆค่ะ ในลักษณะแบบนี้ ให้สุดหรือว่ารู้สึกตึงนะคะ บางท่านอาจจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะคะคนที่มีปัญหาไหล่ติดจริงๆเนี่ยได้น้อยมากแรกๆอาจจะได้แค่ประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเราทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอมันก็จะไต่ได้สูงขึ้นมากขึ้นนะคะพอสุดแล้วนะคะก็ค่อยๆไต่ลงมาค่ะ ช้าๆ แบบนี้นะคะวันหนึ่งให้ทำสิบครั้ง สองถึงสาม เซตค่ะ ไปดูท่าที่สองกันเลยค่ะท่าที่สองนะคะจะเป็นการดัดไหล่ทางด้านข้างนะคะก็จะเอามือแตะฝาผนังแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นอย่างช้าๆค่ะ ลักษณะแบบนี้ช้าๆนะคะ ให้สุดเท่าที่เราทำได้หรือว่ารู้สึกตึงนะคะค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยๆไต่ลงมา สำหรับท่านี้นะคะจะง่ายมากกว่าท่าแรกหรือว่าท่ายกแขนนะคะ แบบนี้ค่ะทำสิบครั้งนะคะเป็นหนึ่งเซตวันหนึ่งทำ สองถึงสาม เซตค่ะ ท่าที่สามกันเลยค่ะท่าที่สามนะคะจะเป็นการหมุนข้อไหล่นะคะทำทั้งสองข้างร่วมกันก็ได้เลยนะคะก็จะอย่างนี้หมุนแขนไปทางด้านหลังนะคะ ให้สะบักมันขยับนะคะ ทำช้าๆแค่ให้รู้สึกตึงนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการใช้ผ้านะคะหรือว่าไม้กระบองก็ได้นะคะถ้าใครที่มีปัญหาไหล่ติดฝั่งนี้นะคะสมมติเป็นฝั่งซ้ายเนาะเราก็จะเอามือข้างซ้ายนะคะไว้ข้างหลัง แบบนี้นะคะแล้วใช้มือข้างขวานะคะค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะช้าๆในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ทำสิบครั้งค่ะ วันหนึ่งทำสามเซตเหมือนกันค่ะ โอเค